เปิดเกมมาไม่กี่นาทีพวกพี่ก็มาบุกลุกป่าผมแล้วเหรอครับ ขออนุญาตนะฮะ ขอสอบถามขอตรวจบัตรหน่อยได้ไหมฮะเป็นคนสัญชาติไหนมานะฮะ โอ้พี่อยากปกป้องเพื่อนเหรอฮะ งั้นเดี๋ยวพี่ก็ตามเพื่อนไปแล้วกัน โอ้กูจับคลิปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดึงดึงโอ้โหเหี้ยมึนหัวเหลือเกิน อืมดึงมากก็กลับไปนอนกับรากมะม่วงสวัสดีฮะ พี่มาปล่อยไฟฟ้าแถวนี้ไม่ทราบว่าพี่มีบัตรของกฟผหรือยังฮะ ขออนุญาตตรวจบัตรเลยนะฮะ พี่มีบัตรกฟผไหมโอ้โห เพื่อนพี่มาเยอะเหลือเกิน ขอโทษครับพี่ ผมแค่มาตรวจบัตรกฟผเฉยๆ ขอโทษนะฮะ ขออนุญาตขอตัวก่อนอ่ะโอ้โห แม่งขับเทศรถเทศกิจมาจับกูเลยเหรอ เดี๋ยวพี่ใจเย็นผมกูกูขี่ม้า กูไม่ได้ขี่หมา โอ้ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย บัตรกฟผกูเมื่อกี้ไปอยู่ไหนแล้ว โอ้โหสองตัวไฟฟ้าสองตัวพวกมึงนี่รักใช้ไฟประเทศใช่ไหมเนี่ย โอ้ งั้นก็ขออนุญาตส่งไปคุยกับรากมะม่วง เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ เดี๋ยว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 ผมเก็บบัตรคนเดียวก็พอพี่ไม่ต้อง คือ มาตัวน้อยเจ้ามาตัวจอยลาลาลา ใครมาแวบๆอ่ะไม่โดน ขออนุญาตนะ ขอหลบก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้โหเฮียขับรถเทศบาลมาจับกูอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ใจเย็นกูขี่ม้ากูไม่ได้ขี่หมาพี่ใจเย็น ผมขอโทษ ผมขอโทษพี่ กูพากไม่ทันแล้ว <laughs> กูจะเล่นเกมไปด้วย โอ้โห ใครเน็ตมีปัญหาวะ พี่ อ้าว พี่ลักไฟกฟผนี่พี่กลับมานี่ก่อน ขอมาคุยกันก่อน ค่าไฟที่ค้างไว้เมื่อไหร่จะจ่ายเนี่ย โอ้โห เปิดไฟเล่นอย่างกับไฟบ้านตัวเองเลยเนาะ มึงต่อปลั๊กแลนสายไหนเนี่ย อ้าวพี่ค่าไฟที่ค้างไว้อะของผมไปไหนอะ อ้าวจะให้ตีใครอเลเตอร์ไม่มีโว้ยมีแต่ม้าโพนี่ ใครก็ได้รับจับที โอเค กูโดนจับเองก็ได้ สวัสดีครับ ขอฟัน อ้าวโอ้โห กูทีป้อมอยู่ดีๆ พี่ปล่อยผมไปเถอะ พี่ โอ้โห เทศบาลมึงปล่อยกูไปเถอะ หมากูฉีดยาแล้ว I am a pony เจ้าหมาตัวน้อย เจ้าหมาตัวจ่อย ศพหนึ่งศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป เอาพี่ค่าไฟกฟผผมอ่ะ ผมตามทวงแล้วนะ โอ้ อ้าวไวเลไวโอเลตกับไอตัวโซ่มันเข้าล่าง ฮัลโหลสวัสดีครับ ขอ touch หน่อย อ้าว flicker หนีกูเฉย ฮัลโหล ขอ touch my hand หน่อย อ้าว ตายหมดแล้วเหรอแต่กู อ้าว พี่จะไปไหน ค่าไฟที่ค้างไว้เมื่อไหร่จะอ่ะอ่ะอ๋อ โอเค กูรู้แล้วล่อมาให้กูโดนจับนี่ โห พี่มาสองคนอย่างนี้ พี่อยากได้ buff แดงผมว่า พี่เอาไปเลย ผมไม่ว่าอะไรหรอก แม่ใครจะไปกล้ายุ่งกับพี่ละจับทีกูนี่เป็นหมันเลย กูขี่ม้านะไม่ได้ขี่หมา จับกูซะน่าเวทนาเลยเชียว โอ้โห นั่นไงขี่รถไปกันอีกแล้วอ๋อหวัดดีพี่ขอ touch my hand หน่อยอ้าวพี่จับไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมงั้นก็เสร็จผมแล้วครับหวัดดีครับ ขออนุญาตล้างแค้นนะครับ จับกูไว้หลายทีแล้วนะไอ้เหี้ย แหมถ้าบ้านพี่จะเปิดโล่งขนาดนี้ แล้วก็เหลือเพียงลูกหนี้ของผมอยู่คนเดียวกับไอ้ตัวโซ่อย่างนี้แล้วก็ พี่ไม่ต้องห่วงเลย สงสัยบ้านพี่คงต้องเป็นของผมแล้วล่ะ เทศกงเทศบาลของพี่น่ะ รถเทศบาลน่ะออกมาไม่ทันแล้วล่ะ เศษผมล่ะ ขอสมน้ำหน้านะครับ ขอบคุณหน้าที่จับกูทำให้กูโกรธแค้นขนาดนี้ ไอ้สัสเอ้ยขอบคุณครับ ติดตามกูด้วย ขอบคุณครับสวัสดีครับ